BAN DEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา
สวัสดีคุณผู้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับต้อนรับเข้าสู่บ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ในช่วงของบรรยากาศ 11 โมงถึงเที่ยงทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะครับทักทายไปยังคุณผู้ฟังที่ ดูสดทาง Facebook Live สำหรับในช่วงของชั่วโมงนี้ด้วยนะครับและก็ทักทายย้อนหลังคนที่อาจจะมาดูย้อนหลังผ่านทาง Facebook Live หรือว่าบน YouTube Channel ของ Smart Radio ต่อจากนี้ด้วยนะครับต้อนรับคุณเข้าสู่บ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio กับ DJ 1เหมือนเดิม EP ที่ 3 แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันในช่วงเวลาของบ้านดีหาดใหญ่ทาง Smart 104 สงขลาครับผลิตรายการโดยบริษัท Smart Bomb จำกัดร่วมกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ1ชั่วโมงต่อเนื่องครับ 11 โมงถึงเที่ยงคุณผู้ฟังจะได้มีโอกาสคุยกับผมในช่วงรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ครับวันนี้เราเข้าสู่ EP ที่ 3 เราเกริ่นมาตั้งแต่เริ่มต้นรายการตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้คุยกันเรื่องของบ้านเหมือนเดิมครับพูดคุยกันเกี่ยวกับบ้านที่ไม่ธรรมดาครับบ้านที่ไม่ธรรมดานี้จะเป็นอย่างไรบ้านที่ไม่ธรรมดาก็คือบ้านที่มีฟังก์ชันของการใช้งานที่ทันสมัยก้าวทันสู่ยุคดิจิทัลครับ ด้วยโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างสูงมากครับในทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าจะเป็นคอนโดหรือว่าจะเป็นอื่นใดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการนำมาซึ่งของเทคโนโลยีที่เข้าไปผสมผสานให้กับบ้านของคุณเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นให้คุณใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถสั่งการเกี่ยวกับเรื่องบ้านของคุณได้กันแทบจะทั้งหมดทุกเรื่องราวเลยทีเดียวครับวันนี้ในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio เราก็เลยมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนั่นก็คือ Smart Home นะครับ Smart Home Device ที่ควรจะมีอยู่ในบ้านเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างครับ พูดถึงว่าถ้าเราคุยถึงเรื่องของ Smart Home เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยทีเดียวครับมีของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กับบ้านของเราอยู่แล้วครับอันดับแรกครับหลายคนก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของพอพูดถึงเรื่องบ้านใช่ไหมเฮ้ยมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความสว่างเกี่ยวกับ หลอดไฟเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าลองย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นเนิ่นๆเลยครับในเรื่องของ Smart Home เนี่ยเริ่มใช้แรกๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการใช้เป็นระบบล็อกนะครับแน่นอนว่าระบบล็อกเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่เป็นแบบแม่กุญแจใช่ไหมแต่หลังๆมาเนี่ยก็ถูกพัฒนามากยิ่งขึ้นเป็นระบบคีย์การ์ดหรือว่าหลายคนก็คงจะได้ใช้อยู่แล้วครับไปโรงแรมเราก็เจอระบบคีย์การ์ดอยู่แล้วนะครับหรือว่าการเปิดแอร์แบบเปิดปิดอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ครับและก็รวมไปถึงในส่วนของแม้แต่กระทั่งระบบประตูอัตโนมัติที่มันมีอยู่ในประตูรั้วของบ้านคุณแต่ สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ที่อยู่ในช่วงของรายการบ้านดีหาดใหญ่สำหรับวันนี้ครับเพราะว่าในช่วงของบ้านดีหาดใหญ่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาแนะนำคุณผู้ฟังว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงบ้านดีหาดใหญ่ก็ต้องนึกถึง smart home ในรูปแบบที่ต่างไปครับเพราะว่านี่คือ 2021 แล้วครับ smart home ที่ว่าก็คือนวัตกรรมสุดล้ำครับที่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยได้ฟังในแวดวง IT อาจจะเคยได้มีโอกาสสัมผัสมาบ้างแล้วก็มีเหมือนกันครับแต่วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักว่าถ้าเป็น smart home กับนวัตกรรมอัจฉริยะในยุคดิจิทัลเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอาแบบพูดง่ายๆเลยครับก็คือระบบบ้านอัจฉริยะนั่นเองครับเป็นการควบคุมการทำงานของระบบต่างๆที่อยู่ภายในและก็ภายนอกของบ้านผ่านตัวที่เรียกว่าซอฟต์แวร์ครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบ้านของคุณน่าอยู่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นซึ่งคุณสมบัติสุดล้ำเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็น smart home อย่างแท้จริงแล้ว smart home เนี่ยเราจะจัดกลุ่มได้อย่างไรบ้างผมก็เลยนำมาก่อนเลยไปดู3กลุ่มของ smart home เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับถ้าจะเป็น smart home ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องเป็น smart home network ก่อนอันดับแรกครับอย่างที่หลายๆคนทราบครับพื้นฐานของ smart home ถ้าเริ่มที่จะทำแล้วเนี่ยอันดับแรกมันต้องมีเขาเรียกว่าเป็นการเดินหรือว่าติดตั้งเครือข่ายไร้สายซึ่งเครือข่ายเหล่านั้นเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้ครับคุณผู้ฟังครับถ้าจะเป็น smart home เนี่ยบ้านหนึ่งหลังอาจจะประกอบไปด้วยเขาเรียกว่าเป็น power line system ครับต้นแบบที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างตัวอุปกรณ์หรือ Home Automation ซึ่งพัฒนาเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับหลายแหล่งจ่ายไฟของบ้านได้โดยตรงครับมันไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือเราอย่างเดียวนะมันยังเชื่อมต่อกับในส่วนของแหล่งจ่ายไฟของบ้านเอ่ยหรืออื่นๆเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีขายกันราคาที่ไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่คุณผู้ฟังครับในส่วนของ smart home เองเนี่ยค่อนข้างจะราคา แบบกลางๆพอดีพอดีหลายคนจับต้องได้หลายคนก็สามารถที่จะแตะต้องได้ครับแน่นอนว่ามันก็เลยเข้ามาเป็นบทบาทในชีวิตสำคัญของเราครับอย่างแรกใช่ไหม power line system เนี่ยเป็นสิ่งแรกสิ่งที่2นั่นก็คือ bus line นะครับก็จะเป็นแบบ EIB หรือว่าเป็นแบบ C-bus นะครับเป็นสายที่ใช้เพื่อรองรับข้อมูลกับอุปกรณ์ครับแล้วก็เป็นอิสระจากแหล่งจ่ายไฟเพื่อป้องกันกระบวนการจากแหล่งต่างๆเรียกว่าเป็นแบบป้องกันการรวนของระบบครับพูดง่ายๆครับแล้วก็สุดท้ายเป็นradio frequency หรือว่าเรียกว่าคลื่นวิทยุครับง่ายๆเลยแล้วก็เป็นแบบ Infrared System หรือว่าแบบประมาณว่าเป็นแบบอินฟราเรดในปัจจุบันที่เรารู้จักกันดีครับก็คือ Infrared System นั่นเองครับระบบไร้สายที่เป็นที่นิยมอย่างมากซึ่งผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยมักจะฝังระบบนี้เอาไว้ในอุปกรณ์แบบ smart home ครับแต่ระบบนี้เนี่ยยังจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับมักจะถูกสัญญาณรบกวนอื่นๆเนี่ยเข้ามารบกวนและมีระยะทางในการส่งสัญญาณที่จำกัดอยู่ครับ ไปดูประเภทที่ 2 ครับ หรือว่ากลุ่มที่ 2 ที่เรียกว่า Intelligent Control System ครับ เรียกภาษาไทยง่ายๆ ก็คือระบบควบคุมบ้านอัจฉริยะที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อ ที่เรียกว่า Gateway ครับ ให้กับเทคโนโลยีต่างๆ ของบ้าน อุปกรณ์ smart home ในบ้าน สามารถทำงานสอดคล้องกันได้ และก็ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ ระบบนี้เนี่ยก็กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันเหมือนกันครับ และก็ เรื่องสุดท้ายเลย กลุ่มที่ 3 พูดง่ายๆก็คือ Home Automation Device ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่สามารถเชื่อมต่อเข้าด้วยกันได้ บางบ้านมีแล้วครับ เหมือนที่บ้านผมเองเนี่ย ผมจะมีสองอย่างที่เป็น smart home ได้ก็คือ1อ่ะระบบวงจรปิด และก็2ระบบทีวีที่สามารถสั่งการผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้ ผ่านระบบ Wi-Fi ได้และทุกวันนี้ก็คือสามารถสั่งเปิดสั่งปิดได้ผ่านในส่วนของเขาเรียกว่าระบบ automation ที่เป็น Home Automation Device เนี่ยอาจจะมีอะไรบ้างก็ อย่างเช่น ตู้เย็นอัจฉริยะนะครับ บอกได้ว่ามีอาหารอยู่กี่อย่างภายในตู้เย็น แล้วก็คำนวณได้ว่าอาหารจะหมดเมื่อไหร่ อาหารจะหมดอายุเมื่อไหร่ได้ด้วยโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะ คนที่ชอบทำอาหารนี่ควรจะต้องเข้าไปดูว่า เฮ้ยอาหารหมดอายุหรือเปล่า แช่เมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ถ้าเป็น ระบบตู้เย็นอัจฉริยะเนี่ยมันใช้ได้ครับ ต่อมาเขาบอกว่าเป็น Smart Bathroom ห้องน้ำอัจฉริยะ ควบคุมอะไรได้บ้างในห้องน้ำควบคุมอุณหภูมิเสียง แสง และก็กลิ่นภายในห้องน้ำได้คุณผู้ฟัง ทำไมมันแบบดีขนาดนี้เนี่ย แล้วก็อันดับต่อไปเป็น Smart Door ครับ ประตูอัตโนมัตินี่เราได้ยินมาบ่อยครั้งนะครับ ก็ทำการตรวจจับใบหน้าสมาชิกในบ้านได้ เปิดปิดเองอัตโนมัติได้นะครับ สุดท้าย Security หรือระบบ System การรักษาความปลอดภัยที่เรียกว่ามันเป็นอัตโนมัตินั่นเองครับ ไม่ใช่มีเพียงวงจรปิดครับ แต่จะมี motion sensor นะครับในการตรวจจับการเคลื่อนไหว หรือส่งไซเรนกรณีเกิดเหตุร้ายเหตุด่วนก็ได้คุณผู้ฟังโอ้ยนี่มันดีมากเลย บริษัทก็สามารถรักษาความปลอดภัย และก็ตัวบ้านเองก็สามารถรักษาความปลอดภัยมี Security ที่ คนในบ้านเองก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิดอย่างเดียวแล้วล่ะครับ ถ้าดูจากข้างต้นเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าระบบ smart home เนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานมากๆ แต่บางทีเนี่ยเราก็แบบว่าไม่มั่นใจว่ามันใช่ smart home จริงหรือเปล่า แต่หลังจากที่ก้าวผ่านในช่วงเวลาของประมาณ ถ้าพูดง่ายๆว่าประมาณปีที่แล้วอะครับมาจนถึงในช่วงของประมาณปีนี้เนี่ย smart home เนี่ยได้รับความนิยมอย่างเต็มที่นะครับและก็กำลังที่จะกลายเป็นฟังก์ชันใหม่ให้กับคนที่กำลังจะสร้างบ้านครับให้กับโครงการบ้านในยุคใหม่ๆ หรือว่าแม้แต่กระทั่งให้กับคนที่จะเลือกซื้อบ้านในยุคใหม่ๆ เหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในระบบคอนโดมิเนียมนะครับหรือ ในส่วนของบ้านโครงการหลาย ๆ พื้นที่แล้วล่ะครับ แน่นอนว่านี่คือสิ่งหนึ่งเลยที่มักจะคู่กันกับบ้านในยุคปัจจุบันอย่างมากเลยครับ เพื่อให้คนที่ซื้อบ้านเนี่ยก็ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น และก็แน่นอนว่าให้คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ นี่แค่แบ่งกลุ่มนะว่า smart home เนี่ยมีกลุ่ม solution อะไรบ้าง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่ฟังอยู่นะกำลังคิดแล้วแหละว่า เอ้ยบ้านเรามันพอที่จะแบบเป็นพื้นฐานของ smart home ได้หรือไม่ เอาง่ายๆครับ ถ้าบ้านคุณมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ก็คงต้องลองหาอุปกรณ์ต่างๆ มาเชื่อมโยงเข้าไปดูว่ามันสามารถกลายเป็น smart home ได้หรือเปล่า สั่งการระบบเปิดปิดได้หรือเปล่าแล้วล่ะครับ วันนี้มันอาจจะเป็นเริ่มต้นการเป็น smart home ได้ไม่ยากเหมือนกันครับ วันนี้ smart home ที่หาดใหญ่มีที่ไหนบ้าง ลองแชร์กันเข้ามาดูครับ smart home ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ลองส่งกันเข้ามาดู ลองส่งให้ดีเจหนึ่งอ่านดูก็ได้ครับ เร็วๆนี้เรากำลังจะแนะนำ smart home ที่แห่งใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งห้องพักที่บอกว่าถ้าเป็นคนหาดใหญ่ก็ต้องลองมาเป็นเจ้าของนะครับ ในเร็ววันครับ เรากำลังจะมีโครงการใหม่ๆ ใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ใกล้แมคโครนะครับ เดินทางสะดวกใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้สถานีน้ำมัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรากำลังจะแนะนำที่ เดอะซิตี้หาดใหญ่กาญจนวนิชนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับรายละเอียดในวันข้างหน้าในตอนต่อๆไป ช่วงหน้าเวลายังไม่หมดนะครับ เรายังคุยกันเรื่องของ smart home ผมจะพาไปดู 10 อันดับอุปกรณ์ smart home ที่กำลังได้รับความนิยมสำหรับในช่วงของตอนนี้ ในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio EP 3 Smart Home Device นวัตกรรมอัจฉริยะของบ้านในยุคดิจิทัลครับ
บ้านดีหาดใหญ่หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา
เชื่อว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ บ้านเนี่ยคงจะมีโอกาสได้สัมผัสกับบ้านของตัวเองที่เป็น smart home แล้วก็เป็น solution ใหม่ ๆ อยู่บ้างแล้วนะครับ หลาย ๆ คอนโดในหาดใหญ่เองเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็น smart solution แล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็น solution ใหม่ ๆ ให้คนที่เป็นเจ้าของห้องแล้วก็คอนโดเนี่ยได้สัมผัสกับอุปกรณ์เหล่านี้กันอย่างแบบครบครันแล้วก็เต็มอิ่มจุใจครับ บ้านนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่จะมอบทั้งความสุขความสบายใจไปคู่กันกับคนในครอบครัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเลือกโครงการสักโครงการหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเลือกจากฟังก์ชันเหล่านี้แหละครับ ที่ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แต่วันนี้จะบอกว่าถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่อาจจะบอกว่าเป็นชีวิตแบบคนโสดนะ อาจจะเป็นแบบคนมีครอบครัวแค่ อาจจะแต่งงานใหม่ อยากจะได้ฟังก์ชันใหม่ๆในการใช้งาน และก็คอนโดดีๆเนี่ยเรากำลังจะมีคอนโดใหม่มาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันในรายการบ้านดีหาดใหญ่ และก็ทุกวันที่ Smart Radio นะครับ นั่นก็คือที่ The City หาดใหญ่ กาญจนวนิชสงขลาใกล้แยกคลองหวะนะครับกำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และก็พร้อมแล้วที่จะให้ชาวหาดใหญ่เนี่ยได้เป็นเจ้าของ เดี๋ยวติดตามนะว่า solution ดีๆที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้าง smart home ดีๆที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ส่วนช่วงนี้เราคุยค้างกันอยู่เรื่องของ Smart Home Device นวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมอัจฉริยะสำหรับคนรักบ้านเลยก็ว่าได้ครับในส่วนของชั่วโมงนี้นั่นก็คือนวัตกรรมอัจฉริยะยุคดิจิทัลเนี่ยไปดูว่าในปัจจุบันเนี่ยแบรนด์สินค้าต่างๆครับคุณผู้ฟังครับเขาเริ่มที่จะผลิต smart home อะไรออกมาให้เราได้ใช้แล้วบ้างครับหลายคนจะได้ซื้อจะได้ถูกใจจะได้นำไปใช้งานจะได้ไปคู่กับบ้านของคุณที่คุณรักครับผมเริ่มจากง่ายๆเลยหลอดไฟเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถือว่ากลายเป็น signature อีกอย่างหนึ่งที่มันสามารถสั่งการได้ผ่านมือถือแล้วนะครับใน smart home เนี่ยง่ายมากเลยติดตั้งได้มันต่อกับ Wi-Fi ได้ไม่ได้เป็นแค่หลอดไฟให้ความสว่างอย่างเดียวแถมยังมีบางรุ่นนะสามารถที่จะเป็นกล้องวงจรปิดแบบ mobile application ได้ง่ายๆเลยดูได้แบบ360องศาภายในบ้านติดกล้องโดยที่ไม่รู้เลยว่านี่คือกล้องวงจรปิด ที่แท้มันคือหลอดไฟหรือกล้องวงจรปิดหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเจอบ้านของเพื่อนเราหรือว่าบ้านของคนรู้จักเนี่ยมีไว้แบบนี้นะครับไปดู10อันดับอุปกรณ์ Smart Home Device ที่ปัจจุบันต้องมีไว้ในบ้านครับถูกจัดอันดับขึ้นมาโดยในส่วนของ เว็บไซต์ ananda.co.th ครับเขาบอกว่านี่คือ10อันดับในส่วนของอุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็ว่าได้ครับไปดู เริ่มต้นอันดับที่10เป็น Ecobee ครับเป็นเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิภายในบ้านครับเครื่องนี้มันดีอย่างไรครับมันอัจฉริยะที่มันเป็นSmart Thermometer Stat นะครับก็เป็น ที่ตรวจวัดอุณหภูมิภายในบ้านครับตัวนี้เนี่ยวัดอะไรบ้างครับก็คือวัดสภาพอากาศภายในบ้านและอากาศภายนอกบ้านเนี่ยให้มันมีความใกล้เคียงกันเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ย มันก็จะสามารถเชื่อมต่อได้กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะและก็ส่งอุณหภูมิเนี่ยไปยังเจ้าเครื่องปรับอากาศปรับอุณหภูมิห้องให้เหมาะสมครับอันดับที่9ครับไปดูที่ Amazon Echo เป็นลำโพงอัจฉริยะพร้อมเป็นผู้ช่วยส่วนตัวทำอะไรได้บ้างครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Amazon เนี่ย Amazon Echo จะเป็นลำโพงเสียงดีฮะนอกจากโดดเด่นในเรื่องของเป็นผู้ช่วยในบ้านแล้วเนี่ยยังคอยรับคำสั่งเสียงจากเราได้ด้วยนะไปถึงสั่งอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านที่เป็น smart home อื่นๆได้ด้วยเช่น เราพูดสั่งไปเปิดทีวีเปิดไฟเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิห้องเจ้าลำโพงตัวนี้ก็จัดการให้เราได้ทันทีเฮ้ยมันจะเก่งเกินไปละแถมยังสามารถพูดคุยโต้ตอบคำถามที่เราถามได้ด้วยมันเหมือนกับ Siri ที่อยู่บน iPhone ครับเรียกเจ้าตัวนี้ว่า Amazon Echo เป็นตัวลำโพงสุดยอดลำโพงเลยก็ว่าได้ครับวันนี้มันหาซื้อได้ผมกำลังไปแอบส่องราคาอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะว่าราคาเนี่ยถ้าแบบราคาไทยๆแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ได้เขาบอกว่าในปัจจุบันเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคนไปสั่งซื้อเยอะเหมือนกันนะครับมาที่ตัวต่อไป อันดับที่8เป็น Chamberlain Smart Garage Door Open เครื่องเปิดประตูอัตโนมัติครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับโรงเก็บรถยนต์อัจฉริยะได้เลยครับ หลายคนที่ทำประตูบ้านแบบรีโมท เวลากดเนี่ยจะนำรถเข้าบ้านใช่ไหมเอ้ย บางทีตัวเครื่องมันฝืดมันติดนะ แต่เขาบอกว่าเจ้า Chamberlain เนี่ยมันสามารถที่จะกดเปิดปิดประตูจากมือถือ หรือว่าจะเป็น Smart Watch ก็ได้ครับในปัจจุบันครับ ถือว่าเป็น อย่างหนึ่งนะที่แบบมันรองรับได้ทั้ง Apple และก็ รองรับได้ในระบบ CarPlay ของ Apple ได้ด้วยครับโอ้ยทำไมมันเก่งขนาดนี้เนี่ย อันดับที่ 7 นะครับ เป็น Wally Home Water Leak Detection เป็นระบบตรวจสอบน้ำภายในบ้านอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันจะมาพร้อมกับแอปพลิเคชันด้วย ตรวจสอบปัญหาน้ำรั่วไหล น้ำมีความผิดปกติ ค่าน้ำที่มันสูงเกินไป มันก็ตรวจได้ครับ ไม่ต้องไปหาแล้วว่า เอ๊ะทำไมบ้านเราค่าน้ำมันแพงเหลือเกินนะ มันรั่วตรงไหนหรือเปล่า เจ้าตัวนี้มันจะถูกติดตั้งเข้าไปด้วยกันได้ครับ อาจจะ manual ได้ อาจจะ auto ได้ คุมอะไรบ้าง คุมอ่างล้างหน้าครับ คุมชักโครกครับ หรือว่าแม้แต่กระทั่งเป็นเมนของบ้านได้หมดเลย โห สุดยอดจริง ๆ เลย แบบนี้นี่บ้านใครมีปัญหาน้ำรั่วบ่อย ผมว่าคงจะต้องหาเหล่านี้มาไว้แล้วครับ อันดับที่ 6 ครับ คือหลอดไฟอัจฉริยะครับ เป็น Stack Alba Smart LED ถือว่าหลอดไฟนี่เราได้ยินมาบ่อยครั้งแล้วว่า ปัจจุบันเนี่ยในหลอดไฟเองเนี่ยมันเริ่มผลิตที่เป็นแบบระบบอัจฉริยะมากยิ่งขึ้น เปิดปิดได้ผ่านระบบ Wi-Fi ผ่านระบบ Wireless แล้วครับ หรือแม้แต่กระทั่งสัญญาณมือถือถ้าเราเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตของบ้าน มันก็สามารถที่จะสั่งการได้แทบจะทั้งหมดเลย เจ้าตัวนี้เนี่ยยังคุมโทนได้ด้วยนะครับ บอกก่อนเลยว่าเปิดปิดได้ตามสั่งไม่พอ คุณยังคุมโทนสีของหลอดไฟได้ด้วย ชอบสีแบบไหนครับ แบบสว่าง โทนนุ่มอ่านหนังสือ ถนอมสายตา เจ้าหลอดไฟระบบ NAS เนี่ยก็สามารถสั่งการได้จากระบบส่วนกลางของ NAS System ได้อีกด้วย หรือเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ NAS อื่น ๆ ได้อีกด้วยเฮ้ยมันเก่งเกินไปละแสดงว่าเวลาเราจะอ่านหนังสือมันก็จะมีฟังก์ชันแล้วก็โหมดใช่ไหมคุณผู้ฟังก็คือเอาง่ายๆครับพอเราอ่านหนังสือมันก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นหลอดไฟแสงสำหรับอ่านหนังสือ ต้องการความสว่างมากทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน มันก็สามารถที่จะ match กับในส่วนของ อีเวนต์ของคุณได้ง่ายๆเลยครับ มันยิ่งจะดีเกินไปแล้วนะเนี่ย ไปดูที่ อันนี้เลยแต่ผมว่าราคามันต้องแพงมากแน่เลยครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมกับคนในกลุ่มของ คนที่บอกว่าอยากจะแบบพักผ่อนให้รู้สึกสบายใจสบายกายสบายตัว อันนี้ก็เลยกลายมาเป็นฟังก์ชันใหม่ในห้องนอนครับ นั่นก็คือ Sleep Number Smart Bed ครับ ปัจจุบันเองเนี่ยเตียงอัจฉริยะก็เริ่มมีขายมากยิ่งขึ้น แล้วเตียงอัจฉริยะนี่ทำอะไรได้บ้างครับ ทำอะไรบ้าง ปรับน้ำหนักตัวให้เข้ากับแต่ละคนคำนวณช่วงเวลาของแต่ละคน โอ้ย ด้วยกันแบบมันจะเก่งเกินไปแล้วนะเนี่ย ด้วยทำการแบบเซ็นเซอร์ แล้วก็มีแผ่นรองรับเตียง เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลของผู้นอนด้วยว่ามีการพลิกตัวกี่ครั้งในแต่ละคืน มีระบบหายใจดีหรือไม่นะครับ จังหวะการเต้นของหัวใจขณะนอนหลับเป็นอย่างไร พร้อมกับทำรายงานออกมาให้เราดูด้วยว่าสภาวะตอนของการนอนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยเข้ามาพร้อมกับการปรับรูปแบบ ของเตียงตาม pattern ของแต่ละคนได้อีกด้วย มีการวิเคราะห์ เช่น ปรับระดับเตียง ปรับความยืดหยุ่นของเตียง เพื่อให้เราหลับสบายมากยิ่งขึ้น แสดงว่าเตียงเนี่ยมันต้องปรับระดับให้เหมาะกับกิจกรรมอย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบเราอาจจะนอนแบบสบายๆอะไรประมาณนั้นอย่าคิดไปไกลนะครับ ต่อมาอันดับที่ 4 ครับ เป็น รู้ Smart Battery ครับ ถือว่าเป็นในเรื่องของ การเตือน ภาวะในเรื่องของการเกิดไฟไหม้ ภาวะควันไฟภายในบ้าน และก็ภาวะการขาดออกซิเจนของคนในบ้านได้ด้วยนะครับ ระบบนี้นะครับ แม้ว่าบ้านหรือคอนโดที่เราอยู่เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งระบบการป้องกันไฟไหม้เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่เจ้าระบบนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่มันสามารถส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์มือถือของคุณได้ด้วยนะ ถือว่าเป็น solution ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างสูงเลยทีเดียวครับ ทั้งบ้านและก็คอนโดครับ ไปดูอันดับที่ 3 ครับ อันนี้เป็นระบบเกี่ยวกับ ตรวจสุขภาพต้นไม้ครับ ยิ่งปัจจุบันต้นไม้มันราคาแพง แพงเว่อร์ๆไม่เชื่อไปถามดีเจที่สมาร์ท 105.25 ระยองดูครับ เป็นคนชอบเล่นต้นไม้ครับ พี่ปราโมทอีกคนหนึ่งก็ชอบเล่นต้นไม้มากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาระบบนี้ไปใช้ได้ครับ เป็น ระบบ Parrot Flower Power Wireless Smart Plant Sensor เครื่องตรวจสุขภาพต้นไม้ครับ มีขายแล้วนะ แล้วมันตรวจได้อย่างไรบ้าง เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเจอปัญหากับการเลี้ยงต้นไม้ภายในบ้านภายในคอนโดครับ ปัจจุบันเนี่ยมันหมดยุคที่หลายคนบอกว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้ภายในบ้าน เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยมันจะไปแย่งออกซิเจนใช่ไหมไม่จริงแล้วฮะ ปัจจุบันเนี่ยมีคนเอาต้นไม้ราคาแพงๆไปแต่งห้องแต่งบ้านเป็นสินค้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมในหมวดหมู่บ้านและก็คอนโดเลยก็ว่าได้ครับ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยราคาพอไปดูไปดูมาแพงกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชิ้นไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจุบันก็เลยมี solution เหล่านี้เกิดขึ้นมาด้วยครับ เราอาจจะแบบเลี้ยงต้นไม้แบบถูกๆผิดๆบ้างครับ ลืมรดน้ำบ้าง ใส่ปุ๋ยเกินไปบ้าง ลืมใส่ปุ๋ยบ้าง หรือว่าแสงแดดเนี่ยมันมากเกินไปวันนี้หรือเปล่า วันนี้เจ้าเครื่องตรวจสุขภาพต้นไม้หรือที่เรียกว่า เจ้า Parrot Flower Power Wireless Smart Plant Sensor เนี่ยมันสามารถที่เป็นตัวช่วยคุณได้ มันช่วยเตือนคุณได้ครับ มันช่วยบอกคุณได้ว่า เอ๊ะเวลาของการรดน้ำมันมาถึงแล้วนะ แสงมันน้อยเกินไปนะ แดดมันไม่เพียงพอนะ สุขภาพต้นไม้เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าตัวนี้ก็ช่วยเตือนความจำให้เราได้ในยามที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในเวลาที่เราลืมครับ อันดับที่ 2 ของวันนี้ก็คือ iKettle เป็นกาต้มน้ำอัจฉริยะครับ คือพูดง่ายๆเลยสั่งการผ่านมือถือทั้งหมดเลยเจ้า iKettle เนี่ยสามารถสั่งเปิดปิดได้ครับ เราอยากได้ น้ำร้อนตอนไหน มันก็ล้ำสมัยมากครับ แต่ต้องยอมรับเลยว่าเจ้ากาต้มน้ำเนี่ย มันไม่ได้สั่งให้ต้มน้ำร้อนผ่านแอปพลิเคชันได้เท่านั้นครับ แต่มันยังสามารถคำนวณเวลาเดินจากตำแหน่งที่เรายืน เหมือนผมยืนตรงเนี้ย กำลังจะไปเอาน้ำร้อนอ่ะ มันก็สามารถที่จะคำนวณจากมือถือ หรือว่าสมาร์ทวอทช์ของคุณ หรือพูดง่ายๆครับ กลับถึงบ้านเนี่ยอยากได้น้ำร้อนเลยเนี่ย เจ้ากาต้มน้ำอัจฉริยะสั่งได้ผ่านมือถือ สั่งได้ผ่านสมาร์ทวอทช์เนี่ย มันก็ช่วยให้คุณสามารถที่จะกลับถึงบ้านปั๊บได้เครื่องดื่มร้อนๆอย่างที่คุณต้องการได้แบบทันทีเหมือนกันนะครับ พร้อมกับคำถามที่ว่า มันมีเสียงปลุกให้ด้วย ให้กาต้มน้ำร้อนเนี่ย เพื่อดื่มกาแฟตอนเช้าก่อนไปทำงาน มันจะรู้เยอะเกินไปแล้วนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าบ้านไหนมีเนี่ยสุดเจ๋งเลยครับ สุดท้ายเนี่ยต้องยกให้กับเจ้านี่เลย ถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ 1 ของยุคนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ LG Home Chat ครับ เมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านคุยกับเราได้ครับ มีอะไรที่คุยกับเราได้บ้าง ตู้เย็นคุยกับเราได้ฮะ โอ้ เครื่องซักผ้าคุยกับเราได้ครับ เครื่องดูดฝุ่นก็คุยกับเราได้ครับทำไมถึงเป็นอันดับที่ 1 ก็เพราะว่าแน่นอนว่า Smart Device สุดเจ๋งต้องเจ๋งจริงอย่างที่เราบอกเลยครับ การออกแบบแนวคิดของ LG ในปัจจุบันเองเนี่ย ล้ำยุคมาก ๆ เลยครับ เจ้า LG Home Chat เนี่ยไม่ธรรมดาเลย เหมือนอุปกรณ์อัจฉริยะตัวอื่น ๆ ที่เรานำมาเสนอก่อนหน้านี้แหละ แต่ต้องบอกว่าเจ้า LG เนี่ยมันมาเพราะการเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ต มีแอปสั่งงาน ผ่านแอปพลิเคชัน อย่างเดียวอ่ะมันไม่หรูฮะ สั่งได้ผ่านไลน์ครับ คุยกับมันได้เลยครับ สั่งการผ่านแชทได้เลยครับ อย่างเช่น สั่งให้เปิดทีวีก็พิมพ์เลย Open TV นะ Open TV ก็ OPEN เว้นวรรค TV สั่งให้เครื่องดูดฝุ่นทำงานก็ Clean my room นี่ <laughs> มีอะไรบ้างเนี่ย ถามว่าในตู้เย็นนี่มีเบียร์หรือเปล่า ก็ถามได้ครับ ไม่ถามดีกว่า เดี๋ยวผิดกฎหมาย เดี๋ยวเขาหาว่าขายเบียร์ไม่ได้ขายเบียร์นะครับ หรือว่าแม้แต่กระทั่งส่งภาพจากมือถือให้บัญชีไลน์ LG Chat เนี่ย สามารถที่จะค้นหาหรือว่าปริ้นออกมาก็ได้เป็นปรินเตอร์ครับได้เหมือนกันครับและก็แน่นอนว่าเราทราบว่าตอนนี้คุณกำลังจะออกไปนอกบ้านเนี่ยคุณต้องการจะปิดทีวีหรือเปล่าเหมือนกับผมกำลังจะออกไปนอกบ้านและทีวียังไม่ได้ปิดเดินออกนอกบ้านมันจะมีแชทแจ้งเตือนออกมาว่าเรากำลังจะออกนอกบ้านเนี่ยเราจะปิดทีวีหรือเปล่าหรือคุณอยู่ในห้องนอนคุณออกจากห้องนอนคุณลงมาชั้นล่างทีวีไม่ได้ดูคุณจะปิดทีวีหรือเปล่าเจ้า LG Home Chat เนี่ย กลายมาเป็นฟังก์ชันใหม่ๆให้กับคุณผ่าน LINE Application ง่ายๆไปแล้วอยากจะให้หลายคนลองมาอวดดูว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยในบ้านของคุณเนี่ยมันโอเคหรือไม่ มันใช่สำหรับบ้านคุณหรือไม่นะครับ บ้านใครมีบ้างส่งมาดูกันหน่อยสิ มีหลายๆคนเนี่ยคุยกันมาบอกว่าต้องบอกเลยว่า สำหรับในส่วนของบ้านเนี่ยถ้าเป็น Home Solution เหล่านี้น่าจะเหมาะกับคนพิการด้วยนะคะใช่แล้วนะครับปัจจุบันเองเนี่ย มีคนนำสิ่งเหล่านี้เนี่ย มาปรับปรุงและก็ประยุกต์ใช้กับบางบ้านที่อาจจะมีคนที่พิการทางสายตา หรือว่าพิการเรื่องเสียงอะไรประมาณนี้ให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเป็นไงบ้างล่ะครับวันนี้ Smart Home Device ของเราที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันถูกใจคุณผู้ฟังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามในรายการบ้านดีหาดใหญ่คุณจะได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเยอะแยะมากมายนำไปประยุกต์ใช้นำไปปรับปรุงใช้ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีบ้านอย่างเป็นทางการกับตัวเองเนี่ยอยากจะมีบ้านอยากจะมีคอนโดเป็นห้องนอนให้กับตัวเองหรือว่าเป็นที่พักผ่อนให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองเร็วๆนี้เรากำลังจะมีโครงการดีๆในหาดใหญ่มาฝากคุณผู้ฟังกันครับ โครงการนี้ราคาไม่แพงราคาไม่แพงติดถนนใหญ่ใกล้สถานีน้ำมันใกล้สถานี ใกล้สถานที่ต่างๆใกล้ห้างสรรพสินค้าเดินทางสะดวกติดถนนใหญ่มีระบบสาธารณูปโภคครบครันพร้อมทั้งระบบควรแบบการขนส่งมวลชนต่างๆเดินทางสะดวกจากตัวเมืองไปยังโครงการจากโครงการไปยังตัวเมืองเรียกว่างานนี้บ้านดีหาดใหญ่เรายินดีนำเสนอในตอนต่อไปจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนั้นจริงๆผมเอ่ยไปบ้างแล้วนะนั่นก็คือเรากำลังพูดถึงในโครงการ The City หาดใหญ่ติดถนนกาญจนวนิชหาดใหญ่ใกล้แยกคลองหวะนั่นเองครับ
บ้านดีหาดใหญ่หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา
กลับมาติดตามรายการบ้านดีหาดใหญ่หาดใหญ่บ้านดีที่คนหาดใหญ่ต้องรู้จัก วันพฤหัสบดีครับ เราจะมี topic อะไรที่จะมาคุยกันในตอนหน้าติดตามได้ที่แฟนเพจ Smart Radio 104 และก็เจอกับดีเจ1ได้เหมือนเดิมเลยครับ 11 โมงถึงเที่ยงในรายการบ้านดีหาดใหญ่ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณกับบริษัท Smart Bomb จำกัดครับ ผู้ผลิตรายการครับสนใจสื่อโฆษณาในรายการบ้านดีหาดใหญ่โทรศัพท์สอบถามได้ที่ 0916426535 ให้โครงการของคุณเป็นที่รู้จักกับเรามากยิ่งขึ้น คุณมีทำเลดีๆอยากจะแชร์ต่อให้กับคนหาดใหญ่ได้รู้จักในรายการบ้านดีหาดใหญ่ส่งมาบอกกันได้เลยนะครับมีคนบอกว่าดีเจหนึ่งขอเพลงจังหวะมันๆสนุกๆหน่อยนะ แล้วก็มีคนบอกว่า มีหลายขอเพลงอ่ะผมไปดูให้แล้วกันครับทางในส่วนของไลฟ์สดเนี่ยที่ชมกันอยู่ขอบคุณเลยวันนี้มีคนบอกว่าเต็มอิ่มกับทุกเนื้อหาจริงๆเลยครับวันนี้เนื้อหาเพลงเข้ากับรายการมากๆเลยครับโอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณพี่มดด้วยพี่ดีเจคะ บ้านเหลืองของใครครับ เดี๋ยวมันเป็นแค่รูปธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลย ต้องบอกว่าวันนี้บ้านดีหาดใหญ่ขอบคุณทุกการทักทายจากคุณผู้ฟังด้วยนะครับ หมดเวลาของบ้านดีหาดใหญ่ครับส่งท้ายด้วยหนึ่งเพลงเพราะของวันนี้เป็น หนึ่งเพลงที่คุณผู้ฟังขอมาผมให้เป็นข้อความแรกเลยที่เข้ามาชมในไลฟ์สดครับกับเพลงที่มีชื่อว่า ดึงดันจากค็อกเทลและก็ตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับขอบคุณช่วงเวลาของรายการบ้านดีหาดใหญ่ขอบคุณแชมพูยาไนโซรัลครับ ขอบคุณ นิวทริกครับโทรสั่งซื้อนิวทริกนะครับดูแลสุขภาพของคุณและก็ทุกคนในบ้านครับมีสารอาหารครบถ้วนหลากหลายต้องนิวทริกครับ 0614099822 ขอบคุณน้ำมันเครื่องเวนลอยเวนลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายที่ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณ ขอบคุณไว้ก่อนเลยละกันนะครับผู้สนับสนุนรายการใหม่ของเราครับกำลังจะคุยกันเป็นทางการในเร็วๆนี้โครงการ The City หาดใหญ่ติดถนนกาญจนวนิชใกล้แยกคลองหวะเร็วๆนี้เปิดจองแล้วนะครับ เข้าไปดูโครงการได้ที่เว็บไซต์ของเขาเลยครับตอนนี้และก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้คุณได้รู้จักกันครับขอบคุณทุกการติดตามวันนี้ด้วยลาไปแล้วสวัสดีครับ